ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้นะครับจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ @UFA981 เอาละครับทีมแรกวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างไบรตันไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมเปิด Amex Stadium นะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างคริสตัลพาเลซนะครับสำหรับทีมอย่างไบรตันนะครับผลงานในช่วง4เกมหลังสุดนะครับพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับเป็นการชนะคู่แข่งไปถึง3เกมด้วยกันนะครับวันนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตนะครับของนักเตะอย่างลุยส์ดังนะครับส่วนตัวที่ขาดหายไปนะครับก็จะเป็นอีฟบิซูมาซึ่งไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับส่วนตัวหลักๆนะครับคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนออนโมเปนะครับนักเตะอย่างพวกแม็กอลิสเตอร์นะครับรวมไปถึงทางเลียนโดตอสซานะครับนักเตะพวกนี้ก็สามารถลงเล่นกันได้ครบถ้วนเลยนะครับวันนี้นะครับทีมผู้มาเยือนเป็นทีมอย่างคริสตัลพาเลซครับก็ผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยแน่นอนเลยครับ6เกมที่ผ่านมานะครับชนะนัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่งชนะนัดหนึ่งเสมอนัดหนึ่งนะครับและก็ผลงานในการออกไปเยือน9นัดในฤดูกาลนี้นะครับปรากฏว่าพวกเขาชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับก็จะขาดหายตัวหลักๆไปหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนอายิวนะครับชีคูคูยาเต้นะครับวินฟรีซาฮานะครับทั้ง3คนนี้นะครับก็ไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเหมือนกันนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับดูจากความพร้อมของตัวผู้เล่นแล้วนะครับบวกกับสถิติการออกไปเยือนของทีมอย่างคริสตัลพาเลซไม่ดีด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างไบรตันไปดีกว่านะครับเชื่อว่าเล่นในบ้านพวกเขาน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับ ทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดซิกแนลอีดูนาพาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างไฟบวกนะครับทีมอย่างดอร์ทมุนด์นะครับในเกมนัดล่าสุดนะครับก็สามารถพลิกนรกนะครับบุกไปชนะทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ต3-2นะครับทั้งที่โดนนำก่อน2ลูกก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้พอสมควรเลยครับและก็ทีมอย่างดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้ตัวผู้เล่นชุดหลักๆก็สามารถลงเล่นกันได้หมดเลยครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับยูเลียนบลันต์มาโกรอยนะครับจูดบิลลิงแฮมนะครับรวมไปถึงทอกองอาซาพร้อมลงเล่นกันทั้งหมดเลยนะครับจริงอยู่นะครับทีมอย่างไฟบวกผลงานช่วงหลังอาจจะดีนะครับ3เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดอร์ทมุนด์ฤดูกาลนี้นะครับผลงานที่ซิกแนลอีดูนาพาร์คนะครับในบ้านของตัวเองในการเล่นเกมบุนเดสลีกานะครับพวกเขายอดเยี่ยมมากๆครับเล่นไปทั้งหมด9นัดนะครับชนะคู่แข่งไป8นัดนัดเดียวที่แพ้นะครับก็คือการแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกแหละครับดังนั้นเกมนี้นะครับดอร์ทมุนด์นะครับเล่นในบ้านนะครับก็ถือพวกเขาต้องการ3แต้มด้วยนะครับในการไล่จี้บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เชื่อว่าการเล่นในบ้านพวกเขานี่ถือเป็นทีเด็ดอยู่แล้วนะครับดังนั้นเกมนี้เชื่อพวกเขาจะชนะเป็นอย่างน้อยนะครับและมีโอกาสลุ้นถึงเม็ดที่2เม็ดที่3ต่อไปครับคู่ที่2เลือกเชียร์ทีมอย่างดอร์ทมุนด์ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเซเนกัลไปได้เลยนะครับวันนี้ก็จะมีโปรแกรมเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเกมนัดที่2ครับจะเจอกับทีมอย่างกีนีนะครับผลงานในเกมแรกนะครับทั้งคู่นี้ก็ชนะคู่แข่งมารวดทั้ง2ทีมเลยนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังครับทีมอย่างเซเนกัลเนี่ยเป็นทีมแพ้ยากด้วยครับ7เกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับแล้วก็ชนะคู่แข่งไปถึง6นัดด้วยกันวันนี้ตัวหลักๆก็ลงเล่นกันได้ครบเลยครับซาดิโอมาเน่นะครับเกอิต้าเบลเด้บูไดเดียนะครับแดนกลางครับก็จะมีนักเตะอย่างชิคูคูยาเต้นะครับนักเตะอย่างบูนาซานะครับรวมไปถึงทางอีดิซ่ากานาเกนะครับก็เรียกว่าชุดนี้ของเซเนกัลนี่ปึกเลยทีเดียวนะครับส่วนทีมอย่างกีนีนะครับผลงาน9เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปเพียงแค่2นัดเท่านั้นนะครับตัวหลักๆวันนี้นะครับก็จะนำทัพโดยนักเตะอย่างนาบีเกอิต้านะครับแล้วก็อามาดูเดียวาร่านะครับก็วัดฟอร์มการเล่นของคู่นี้นะครับก็ถือเป็นบอลสูสีแล้วก็เกรดใกล้เคียงกันนะครับแต่ในเรื่องความหลากหลายนะครับผมมองว่าทางทีมอย่างเซเนกัลนี่มีมากกว่านะครับตัวรุกอย่างมาเน่บูไลเดียนะครับรวมไปถึงเกต้าเบลเด้น่าจะสร้างความแตกต่างในเกมนัดนี้ได้นะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกซื้อความหลากหลายของเกมรุกทีมอย่างเซเนกัลไปดีกว่านะครับก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเบียดเอาชนะทางกีนีไปได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเซเนกัลไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ